สวัสดีค่ะวันนี้นะคะลี่จะมาทำ basic ลายที่สามให้ดูนะคะ หลังจากที่ลี่ทำหัวใจแล้วก็ทิวลิปไปให้ดูแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นลายใบไม้หรือที่เราเรียกกันว่าโรเซตตานะคะลี่จะลองทำให้ดูว่าโรเซตตาในแบบที่ลี่ทำอะทำแบบไหนนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังก่อนนะคะ ก็คืออันดับแรกหลังจากที่เรา steam นมแล้วคลิปมีทำไปแล้วนะคะ steam นม แล้วก็ mix นมนะคะ mix นมคือการผสมนมนะคะ ให้แบบเนื้อกาแฟและนมเข้ากันได้ดีนะคะ จากนั้นเริ่มลายนะคะ ตอนที่เราจะเริ่มลายเนี่ยอย่าลืมว่าเราต้องเอาปาก pitcher นะคะ เข้าไปใกล้ๆหน้ากาแฟและนมเสมอ ก็คือถ้าเกิดเป็นโรเซตต้านะคะ ของลี่จะเริ่มที่ตรงกลางแก้วนะคะ จากนั้นปล่อยให้น้ำนมไหลลงไปนะคะ แล้วก็สายข้อมือสายข้อมือลงไปถึงข้างล่างแก้วค่ะ จากนั้นก็ยังคงสายข้อมือแล้วก็สายขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนถึงหัวแก้ว จากนั้นยกค้างไว้แล้วก็ลากจบโดยให้เส้นมีน้ำหนักเล็กน้อยนะคะ โอเค เดี๋ยวลี่ลองทำให้ดูเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวทบทวน step การเทใบไม้อีกสักนิดนึงนะคะ หลังจากที่ได้ช็อตได้นมที่ steam แล้วมานะคะ เริ่ม mix นม mix นมนะคะ ระวังอย่าให้ปาก pitcher มันเข้าไปใกล้น้ำกาแฟเยอะนะคะ ก็คือ mix เหมือนเราคนน้ำนมกับน้ำกาแฟให้มันเข้ากันนะคะ พอจะเริ่มลายค่อยเอาปาก pitcher เข้าไปใกล้ๆนะคะ แล้วก็เริ่มตรงกลางแก้ว สายข้อมือเรื่อยๆ แล้วก็ดันลงมาที่ก้นแก้วหรือว่านิ้วโป้งของเรานะคะสะบัดอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้นมาข้างบนหัวแก้ว ด้านบนนี้นะคะ ยกขึ้นค้างไว้แล้วก็ลากจบไปที่นิ้วโป้งเหมือนเดิมค่ะ โอเค เรามาเริ่มเลยค่ะ คลิป steam นมอ่ะลี่เคยทำไว้แล้วนะคะ ไปย้อนดูได้นะ เริ่ม mix นม จากนั้น โอเค ก็ได้มาแล้วนะคะ โรเซตต้าของลี่นะคะ ค่ะและนั่นก็คือ step การเทใบไม้ของลี่นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบนะคะ สามารถนำวิธีนี้นะคะไปลองเทได้เลยนะคะ จากที่เคยทำมาที่คิดว่ามันยังไม่ได้มันยังไม่ได้ลองปรับเปลี่ยนไปหลาย ๆ วิธีนะคะ อาจจะเจอเป็นวิธีของตัวเอง แล้วก็ทำผลงานออกมาได้ดีก็ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้ามีเวลาก็ฝึกบ่อยๆ ข้อมือเราก็จะได้เสถียรนะคะ ก็เวลาเทใบไม้จะได้แบบคงที่ใบไม้จะได้เท่าๆกันนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามกัน ในคลิปหน้าคิดว่าน่าจะเป็นใบไม้สามใบหลังจากที่เราทำหนึ่งใบได้เป๊ะแล้วนะคะ ได้แบบ perfect แล้วเดี๋ยวลองมาทำสามใบดูนะคะ เราจะได้ต่อยอดไปกับลายที่ยากๆ ลายที่เป็นลาย advance นะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็ขอโทษด้วยนะคะที่มาช้า ถ้าเกิดคลิปหน้าจะมาให้เร็วขึ้น ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย